เค ตอนนี้เราก็ อยู่ที่หน้าประตูกล ซึ่งเพื่อนแรกๆแรกๆคนแรกๆเข้าเล่นเนี่ยก็จะงงๆหน่อยว่า เอ๊ะ มันปลดล็อกยังไงนะคะ อย่างแรกไปที่ประตูค่ะ อย่างแรกอย่างนี้ดีกว่า อย่างแรกเห็นนกฮูกไหม นกฮูกทางซ้ายมืออันนี้นะคะ นี่อันนี้ นับเป็นศูนย์ เลขศูนย์เลยนะคะ ศูนย์ แล้วก็เรียงขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ นับอย่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ถึงเก้า แล้วเราก็ไปที่ประตู นี่เราก็ไขปริศนาเลยก็คือ ตรงกลางคือผลลัพธ์นะคะ เลขหกอ่ะคือผลลัพธ์ เลขหกคือผลลัพธ์ สี่บวกกับไอ้ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือสอง สี่บวกสองเท่ากับหกอยู่แล้ว อย่างนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ ก็คือตัวนก ไอ้นกฮูกหรือตัวอะไรวะเนี่ย แมวน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เปลี่ยน ให้เป็น โอ้ย เลย เป็นตัวนี้ โอเค แล้วก็ แล้วก็ อันล่างก็คือห้ากับหนึ่งเป็นหกใช่ไหม หกขาดอีกเท่าไหร่ สี่ ห้า อีกขาดอีกห้าแต้มก็เป็นเท่ากับสิบเอ็ด ห้า เราก็นับไปสู่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือไอ้แมง แมงมุม หรือตัว เอ้ย ไม่ใช่แมงมุม ไม่ตัวตัวอะไร มีห้าขาตัวนี้เนาะ เราก็ไปหา ถ้าประตูบานนี้นะคะ ก็จะอยู่ข้างล่าง วิ่งลงไป มันต้องหารอบๆแหละ เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวลับเนี่ย มันจะอยู่รอบๆ
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo powder.
ก็คือตัวนี้ ห้า แล้วเราก็ขึ้นไปเปิดประตูข้างบนค่ะ
Have fun at time. You must try it.
นี่มาดูกันได้ไหม Open เรียบร้อย ง่ายมากๆค่ะ แล้วเราก็จะได้ของข้างในห้อง แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการ เปิดประตู ห้องตัวนี้นะคะ ไม่ยากเลย ทำตามได้เลย